มาเรื่องแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นกับทองคำ ทำไมตอนนี้ราคาถึงไปไหนไม่ได้ไกล เหมือนนักมวยที่โดนต่อยจนเมาหมัด ติดแหง็กอยู่หน้ากำแพงเมืองจีน ที่แนวต้าน 3,400 เหรียญ ทั้งที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกยังมองเป้าหมายไปไกลถึง 4,000 เหรียญ เรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังครับ เพราะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเกมการเมืองระดับโลกที่เปลี่ยนเกมทั้งหมด สหรัฐกับจีนเพิ่งทำข้อตกลงลับๆ เรื่องชิป NVIDIA ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาทองคำในสัปดาห์นี้เลย เดี๋ยววันนี้สันติจะมาผ่าให้ดูครับว่า ใครจะชนะระหว่างกระทิงกับหมี และเราควรจะวางกลยุทธ์กันยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold and Bitcoin Live ที่จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวราคาทองคำ Bitcoin และสินทรัพย์ที่มาแรงอย่างใกล้ชิดแบบสดๆ ร้อนๆ ทุกวัน วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่กำลังร้อนระอุที่สุดในตลาดตอนนี้เลยครับ นั่นก็คือการต่อสู้ของทองคำที่แนวต้านสำคัญ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของกราฟเทคนิคอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเรื่องของหมากเกมการเมืองระหว่างประเทศ สงครามเศรษฐกิจ และการชิงไหวชิงพริบของมหาอำนาจ ที่กำลังจะตัดสินชะตาของราคาทองคำในกระเป๋าของเราทุกคนครับ ก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมตลาดเช้าวันจันทร์ที่ 11 สิงหาคม 2025 กันก่อนครับ ตลาดฝั่งเอเชียเปิดมาด้วยความระมัดระวังอย่างเห็นได้ชัด ราคาทองคำ Spot Gold ตอนนี้แกว่งตัวอยู่ที่ประมาณ 3,385 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ ยังไม่สามารถทะลุแนวต้านจิตวิทยาที่ 3,400 ดอลลาร์ไปได้อย่างมั่นคง หลังจากที่ราคาปิดเมื่อคืนวันศุกร์ก็วนเวียนอยู่แถวๆนี้ เหมือนกำลังรอดูท่าทีอะไรบางอย่างอยู่ ส่วนพี่ใหญ่บิตคอยน์ BTC ยังคงนิ่ง ๆ ครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 117,100 ดอลลาร์ คือยังยืนเหนือแนวรับสำคัญอย่างเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันได้ แต่ก็ยังไม่มีแรงพอที่จะพุ่งทะลุแนวต้าน 120,000 ดอลลาร์ไปได้ เหมือนกำลังนั่งสมาธิสะสมพลังอยู่ครับ และสินทรัพย์ที่ร้อนแรงที่สุดในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา คงหนีไม่พ้นหุ้น NVIDIA ครับ โอ้โห ตัวนี้มาแรงจริง ๆ หลังจากปิดตลาดวันศุกร์ที่ 182.67 ดอลลาร์ ก็กลายเป็นดาวเด่นที่ทุกคนพูดถึง เพราะมีข่าวใหญ่ที่ส่งผลกับบริษัทโดยตรงเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ผมจะไล่เรียงให้ฟังทีละตัวเลยนะครับ สำหรับทองคำราคาล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 3,385 ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย คือโซน 3,400 ถึง 3,450 ถ้าผ่านไปได้ก็ยาวครับ ส่วนแนวรับแรกอยู่ที่ 3,360 ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปคือ 330 ส่วน Bitcoin ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 117,100 ดอลลาร์ แนวต้านที่ต้องฝ่าไปให้ได้ คือด่าน 118,000 ดอลลาร์ และเป้าใหญ่ที่ 120,000 ดอลลาร์ ในขณะที่แนวรับสำคัญอยู่ที่ 115,900 และ 113,000 ครับ และสุดท้าย NVIDIA ราคาปิดเมื่อวันศุกร์อยู่ที่ 182.67 ดอลลาร์ ตัวนี้ร้อนแรงมากครับ แนวต้านก็คือราคาสูงสุดตลอดกาลของมันเอง หรือ all time highs ส่วนแนวรับทางจิตวิทยาที่สำคัญจะอยู่ที่ 170 ดอลลาร์ครับ ทีนี้คำถามคือทำไมตลาดถึงอยู่ในภาวะแบบนี้ ทำไมทองคำถึงไปต่อไม่ได้ ทำไม NVIDIA ถึงพุ่งแรง คำตอบมี 3 ข้อครับ เป็นบริบทสำคัญที่เราต้องเข้าใจก่อน 1. นาฬิกาภูมิรัฐศาสตร์กำลังนับถอยหลัง ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้คือ เส้นตายของข้อตกลงพักรบทางการค้า ระหว่างสหรัฐกับจีนกำลังจะหมดอายุในวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 12 สิงหาคม ตลาดเลยอยู่ในโหมดรอดู ไม่มีใครกล้าขยับอะไรแรง เพราะไม่รู้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะออกมาทวีตอะไรอีก 2. ข่าวใหญ่เปลี่ยนเกม แต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังกลัวๆกันอยู่ ก็มีข่าวที่ทำให้ตลาดช็อก เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา กระทรวงพาณิชย์สหรัฐอนุมัติใบอนุญาตให้ NVIDIA สามารถส่งออกชิป AI รุ่น H20 ไปยังประเทศจีนได้แล้ว โอ้โห นี่คือการกลับลำ 180 องศาเลยนะครับ จากที่เคยแบนเอาเป็นเอาตาย เรื่องนี้ล่ะครับ คือตัวจุดชนวนที่ทำให้บรรยากาศการลงทุนเปลี่ยนไปทันที 3. ทุกคนกำลังรอตัวเลขเงินเฟ้อ และปัจจัยสุดท้ายคือ ทั้งโลกกำลังจับตาดูตัวเลขเงินเฟ้อ หรือ CPI ของสหรัฐที่จะประกาศในสัปดาห์นี้ เพราะตัวเลขนี้จะเป็นตัวชี้ชะตาว่า ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนตามที่ตลาดคาดหวังไว้หรือไม่ ซึ่งการลดดอกเบี้ยเป็นผลดีกับทองคำโดยตรงครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ตลาดมันเหมือนคนยืนอยู่บนทางสามแพร่ง มีทั้งเรื่องการเมือง เรื่องเศรษฐกิจมาปะทะกันเต็มๆ และนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทองคำต้องสู้หนักอยู่ที่แนวต้านสำคัญนี่แหละครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจบริบททั้งหมดแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าไอแรงปะทะพวกนี้มันทำงานยังไง แล้วเราในฐานะนักลงทุนรายย่อย จะมองเกมนี้ให้ออกได้ยังไง ตอนนี้ทองคำกำลังทำสงครามสองด้านครับ เหมือนมีทั้งกองหนุนชั้นดีและกำแพงขวางหน้าในเวลาเดียวกัน พวกสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของโลก หรือที่ผมชอบเรียกว่าพวกวาฬเนี่ย เขายังมองว่าทองคำเป็นขาขึ้นแบบสุดลิ่มทิ่มประตูเลยนะครับ อย่าง Goldman Sachs ก็ให้เป้าไว้ที่ 3,700 ดอลลาร์ ขณะที่ Bank of America มองไปไกลถึง 4,000 ดอลลาร์เลยทีเดียว พฤติกรรมของพวกวาฬตอนนี้มันเหมือนกับตอนที่เราเห็นเมฆดำตั้งเค้ามาแต่ไกล แล้วเรารีบไปกักตุนของเข้าบ้านนะครับ พวกเขาเห็นอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปยังไม่เห็น หรือเห็นแต่ยังไม่รู้สึก เขากำลังทยอยเก็บทองคำเข้าพอร์ต เหมือนเก็บข้าวสารอาหารแห้ง เพราะเขารู้ว่าโลกข้างหน้ามันมีความเสี่ยงใหญ่หลวงรออยู่ ความเสี่ยงที่ว่าคืออะไร 1. คือการลดค่าของเงินดอลลาร์ de-dollarization ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะจีนและรัสเซียกำลังลดการถือครองเงินดอลลาร์ แล้วหันมาซื้อทองคำเก็บเป็นทุนสำรองแทนอย่างบ้าคลั่ง นี่ไม่ใช่การเก็งกำไรนะครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์ระดับชาติเพื่อลดการพึ่งพาสหรัฐ 2 คือ ความเสี่ยงเงินเฟ้อและการพิมพ์เงิน รัฐบาลทั่วโลกมีหนี้สินมหาศาล และทางออกที่ง่ายที่สุดคือการพิมพ์เงินเพิ่ม ซึ่งมันจะทำให้มูลค่าของเงินกระดาษในมือเราลดลงเรื่อยๆ ทองคำจึงเป็นหลุมหลบภัยที่ดีที่สุดจากภาวะนี้ แต่ในระยะสั้นเนี่ย ทองคำเหมือนนักรบที่วิ่งสุดแรงมาเจอกำแพงเมืองจีนครับ ที่แนว 3,400 ถึง 3,450 ดอลลาร์ แนวนี้มันไม่ใช่แค่เส้นบนกราฟ แต่มันคือกำแพงจิตวิทยาที่แข็งแกร่งมาก เป็นจุดที่นักลงทุนที่ซื้อมาจากราคาต่ำๆ รอเทขายทำกำไรกันเพียบเลยครับ สังเกตได้ว่าทองคำติดอยู่ในกรอบนี้มาเกือบ 11 สัปดาห์แล้ว แล้วอะไรคืออิฐที่สร้างกำแพงนี้ขึ้นมา คำตอบก็คือข่าวดีที่เราคุยกันไปตอนต้นนั่นแหละครับ ข่าวที่ว่าสหรัฐยอมให้ NVIDIA ขายชิป AI ให้จีนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าแค่บริษัทเดียวนะครับ มันคือการส่งสัญญาณพักรบทางเทคโนโลยีระหว่างสองมหาอำนาจที่ชัดเจนที่สุดในรอบหลายเดือน เรื่องนี้มันเหมือนกับสองหมู่บ้านที่เป็นอริกันมานาน จู่ๆผู้นำก็ออกมาบอกว่า โอเค โอเค เรากลับมาเปิดตลาดนัดค้าขายกันก่อน เรื่องบาดหมางไว้ค่อยว่ากัน พอข่าวนี้ออกมาเป็นไงครับ คนในหมู่บ้านก็เลิกขุดหลุมหลบภัย ซื้อทองคำแล้วก็หันไปตั้งแผง เปิดร้านทำมาค้าขาย ซื้อหุ้นเทคโนโลยีกันอย่างคึกคักแทน บรรยากาศของความกลัวมันหายไปชั่วขณะ แล้วถูกแทนที่ด้วยความโลภและความหวัง เงินทุนในตลาดมันก็เลยไหลออกจากสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำไปเข้าสินทรัพย์เสี่ยง risk on assets อย่างหุ้น NVIDIA และหุ้นเทคตัวอื่น ๆ ที่ได้ประโยชน์จากข่าวนี้ นี่แหละครับ คือเหตุผลหลักที่ทำให้ทองคำยังติดแงกอยู่หน้ากำแพง 3,400 ดอลลาร์ในตอนนี้ ทีนี้เรามาดูฝั่งคริปโตกันบ้าง พี่ใหญ่อย่างบิตคอยตอนนี้อยู่ในโหมดพักฐานหรือ consolidation ครับ ราคานิ่ง ๆ แต่เป็นการนิ่งที่แข็งแกร่ง เพราะยังยืนเหนือแนวรับสำคัญได้ดี มันเหมือนพี่ใหญ่ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่เฉยๆ ไม่ได้วิ่งปลอ แต่ก็ไม่มีใครกล้ามาผลักให้ล้ม แต่เรื่องที่น่าสนใจกว่าราคาบิตคอยตอนนี้คือ Bitcoin Dominance ที่กำลังลดลงครับ Bitcoin Dominance คือสัดส่วนมูลค่าตลาดของ Bitcoin เทียบกับตลาดคริปโตทั้งหมด การที่มันลดลงแปลว่าอะไร แปลว่าเงินกำลังไหลออกจากบิตคอยน์ไปยังเหรียญอื่น ๆ ที่เล็กกว่า หรือที่เรียกว่า altcoins นั่นเองครับ ตอนนี้ Bitcoin เหมือนเป็นพี่ใหญ่ที่นั่งนิ่ง ๆ ครับ แต่น้อง ๆ อย่าง Ethereum Solana เนี่ย เริ่มซนเริ่มคึกคักกันแล้ว เงินจากนักลงทุนที่อยากได้ผลตอบแทนสูง ๆ เร็ว ๆ ก็เริ่มไหลจากพี่ใหญ่ที่โตช้า ไปหาน้อง ๆ ที่มีโอกาสวิ่งได้เร็วกว่า เหมือนคนเริ่มเบื่อหุ้นบลูชิพแล้วหันไปเล่นหุ้น growth ตัวเล็ก ๆ แทน อย่าง Ethereum ETH เนี่ยเพิ่งจะเบรกแนวต้านที่ขวางมานานถึง 1.5 ปีได้สำเร็จ และตอนนี้มีนักวิเคราะห์มองเป้าไปไกลถึง 7,000 ดอลลาร์เลยนะครับ ส่วน Solana SOL ก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน มีการคาดการณ์จาก AI ว่าอาจจะไปถึง 700 ดอลลาร์ได้ นี่คือสัญญาณของ Altcoin Season ขนาดย่อมๆ ที่กำลังก่อตัวขึ้น ซึ่งเป็นโอกาสสำหรับสายซิ่งที่รับความเสี่ยงได้สูงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดตอนนี้มันสะท้อนภาพที่น่าสนใจมากครับ คือมันมีการแบ่งขั้วของนักลงทุนชัดเจน พวกสถาบันการเงินใหญ่ ๆ กำลังเล่นเกมยาว พวกเขามองข้ามความผันผวนระยะสั้นแล้ว เดิมพันกับความไม่แน่นอนของโลกในระยะยาว ด้วยการสะสมทองคำและ Bitcoin ETF ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยหรือสายเก็งกำไรกำลังเล่นเกมสั้น ไล่ตามข่าวรายวัน กระโดดเข้าหา NVIDIA และ Altcoin เพื่อหวังทำกำไรเร็วๆ มันคือ 2 เกมที่กำลังเล่นอยู่ในสนามเดียวกันครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่าอะไรครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างเชื่อมถึงกันหมดนี้ ไม่มีสินทรัพย์ไหนที่เคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองอีกต่อไปแล้วครับ ชะตากรรมของทองคำในพอร์ตของคุณ ไม่ได้ถูกตัดสินด้วยกราฟแท่งเทียนเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันถูกตัดสินในห้องประชุมที่ทำเนียบขาว ว่าจะยอมให้ขายชิปให้จีนหรือไม่ มันถูกตัดสินในห้องประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมานั้นน่ากังวลแค่ไหน มูลค่าของเหรียญคริปโตที่คุณถืออยู่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีของมันเท่านั้น แต่มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของตลาดโลกโดยรวม ซึ่งอารมณ์ที่ว่านี้ก็ถูกชักจูงโดยข่าวภูมิรัฐศาสตร์รายวัน ดังนั้นบทสรุปที่สำคัญที่สุดสำหรับวันนี้คือ หากคุณอยากเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในยุคนี้ คุณจะเป็นแค่นักดูกราฟ หรือ chartist ไม่ได้อีกแล้วครับ คุณต้องเป็นนักเรียนภูมิรัฐศาสตร์ด้วย คุณต้องเข้าใจเกมหมากรุกระดับโลกที่กำลังเดินกันอยู่ เพราะทุกการเคลื่อนไหวของราชาและราชินีบนกระดานนั้น มันส่งแรงกระเพื่อมมาถึงเงินในกระเป๋าของเราโดยตรงเลยครับ เอาล่ะครับ สรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดในวันนี้แบบเร็วๆอีกครั้งนะครับ ทองคำกำลังต่อสู้อย่างหนักที่กำแพงต้าน 3,400 ดอลลาร์ ในระยะยาว สถาบันใหญ่ๆ ยังคงมองเป้าไกลถึง 4,000 ดอลลาร์ แต่ในระยะสั้นโดนกดดันจากข่าวดีเรื่องสหรัฐจีนที่ทำให้คนกลัวน้อยลง ตัวขับเคลื่อนหลักคือความสัมพันธ์สหรัฐจีน ดีล NVIDIA คือการพักรบชั่วคราว แต่เส้นตายสงครามการค้าคือวันพรุ่งนี้ต้องจับตาดูใกล้ชิด บิตคอยน์อยู่ในโหมดพักฐานแถวแถว 11,700 ดอลลาร์ แต่เรื่องจริงที่ต้องดูคือ Dominance ที่ลดลง เป็นสัญญาณว่าเงินกำลังไหลไปที่ Altcoin อย่าง Ethereum และ Solana ที่กำลังคึกคักมาก สินทรัพย์มาแรงคือ Nvidia ที่พุ่งทะยานหลังสหรัฐไฟเขียวให้ขายชิปได้ ถือเป็นปัจจัยพื้นฐานบวกที่แข็งแกร่งมาก สิ่งที่ต้องจับตา สัปดาห์นี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาด
รอตัวเลขเงินเฟ้อ CPI ของสหรัฐ เพราะมันคือโดมิโนตัวต่อไปที่จะล้ม และจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตลาดทั้งหมดในระยะสั้นครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใด สันติคนนี้ต้องขออภัย พอดีผมเพิ่งมาทำงานใหม่ อาจจะพูดอะไรไม่ถูกใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์ติชมเข้ามา สันติจะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ
และวันนี้สันติมีข่าวเด็ดจากช่องมิตรรักมาฝากเพื่อนๆ ที่เป็นสายล่าสินทรัพย์ หาเหรียญเด็ดเปลี่ยนชีวิต ตอนนี้ช่อง Crypto Dog เปิดให้สมัคร Stock Signal Screener แล้ว นี่คือเครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ คริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง รีบสมัครก่อนหมด BULL RUN นะครับ และขอฝากช่องใหม่ Go and Bitcoin Live ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆ ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้สันติต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ